ดูของครับดูของ โอ้โหปู
ไปไหนนุกอ่ะ แหม เอาหมึกไปชั่งไงครับ
ปลาหมึกเท่าไหร่ครับคุณป้า
นะ
มีตัวเดียวเหรอครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ตามหานะครับวัตถุดิบของเราจนได้นะครับตอนนี้เราก็มาเจอในส่วนของปลาหมึกของเรานะครับ นี่นะครับ ซื้อเข้ามาแล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังทำครับนี่นะครับแม่ค้าคนสวยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พึ่งค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พึ่ง
อ๋อชื่อพึ่ง ชื่อพึ่งทำปลาหมึก
เออ
<laughs>
เพิ่งทำปลาหมึก
พึ่งทำปลาหมึก นี่ครับสดๆเลยครับเป็นๆนะฮะเดี๋ยวเราจะทำนะครับจิ้มวาซาบินะครับวันนี้เราลืมทำน้ำจิ้มมา ถึงว่าเมื่อคืนลืมอะไร
ดูดลึกเลย
นี่ครับประสบการณ์8 ปีครับผม ไม่ได้ทำปลาหมึกนะครับขายไอติมอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมฮะ
<laughs>
ดูครับ
เขาถือมีดนะ
มันไม่มีเขียงไง
<laughs>
ตาไม่ขาไม่ใช่ฮะวัวเหลี่ยมวัวเหลี่ยมค่ะ
อันไหนครับบัวเหลี่ยม
นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้บัวเหลี่ยมครับ
ถ้าปักเป้าตัวจะนิ่ม
แต่ถ้าเป็นเคเหลี่ยมเป็นคาบูนะฮะ นี่ครับนี่ปลากระเบนครับนี่ครับปูม้าสดๆครับ
นี่วัวเหลี่ยม เขาเรียกวัวมาเฟือง
ดูครับ
มันเหมือนลูกมะเฟือง
เดี๋ยวปลาหมึกจิ้มวาซาบิ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับ นี่น้องโอครับผม น้องโอนะครับสาวน้อยร่างบางของเรา นะครับตอน
ต้องเห็นบอยป่ะอ่ะ
นะครับตอนนี้เราก็นะครับทำหมึกกันมาสดๆครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างนะฮะ
อย่าเดินเข้ามาใกล้
อันนี้เราได้โซดานะครับเอาโซดานะครับมาล้างกับน้ำแข็ง นี่นะครับความสดนะครับ จวด มันจะได้กรอบๆเด้งๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปชิมกันครับผม
นี่นะคะ ถ้าปลาหมึกมันสดมากๆ มันก็จะดูดนิ้วเราขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ดูสิคะสดมากเลย
เจ้าพ่อคือตัดแต่งคิ้ว
เรามาซื้อปลาหมึกจากหาดจอมเทียน สดมากเลย
โอ้
ดูสิปลาหมึกว่าซาซิมิ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าวันนี้
โอ้ทำหน้าแบบ
ภารกิจของเราเนี่ยนะครับสำเร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามาตามหาหมึกสดนะครับ แบบว่า
Mission complete
พร้อมทานอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับตอนนี้กำลังบีบวาซาบิครับ นี่เราต้องพกวาซาบิกันมาเองนะครับจากกรุงเทพ
ก็เห็นร้านในกรุงเทพอะไรอะไรสควีตสควีตสัก
นะครับเพื่อความพร้อม
เซเว่นไม่มีขาย
อย่างอ่ะ
ดูครับผมจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องมาถึงนี้ก็ได้ตลาดรถไฟก็มี แต่ว่านะครับ
แต่มันคนเราอารมณ์กันเออ
ใช่มันคนละ feel เนี่ยนะครับ มองไปตรงนี้โอ้โหนะเป็นเรือทั้งนั้นเลยนะครับ พร้อมแล้ว
อ้าวเดือดค่ะ
กินครับผมมาดูครับมาดูใกล้ๆครับนี่ครับ ตากล้องครับ
นี่รอมากแล้วเนี่ย คือรอจิ้มเนี่ยคุณพูดกันไปเถอะพูดกันเข้าไปเดี๋ยวบอยไปตัดเสียงออกหมดอ่ะ
ดูครับผมนี่ครับปลาหมึกสดๆเลยเมื่อกี้ยังเป็นๆอยู่เลยนะเนี่ยฮะดูชิ้นนะครับดูชิ้น นะครับจิ้มนะฮะ วาซาบินะครับ
ถ่ายในปากด้วยนะ
อักๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ดูครับ
มันต้องแลบลิ้นยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
กูว่าแล้วทำไมปลามันท้อง
โอ้โห
อืมทำไมอ่ะ
โคตรหวานโคตรนุ่มโคตรกรอบอร่อยมาก
เอาป๊าป๊ากิน
เหรอ
สุดยอดอ่ะ
มันไม่เหนียวเหรอ
โอ้ถ้าไม่เหนียวครับถ้ามีเบียร์นะโหสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
ไม่กล้ากิน
เอาพี่กินกันเลยครับ
เอาไม่กล้ากินอีก
อร่อยมาก อร่อยมากครับเดี๋ยวดูโอครับโอ
โอ้ยจะถ่าย
โอ
อ่ะ
มันคีบไม่ขึ้นอ่ะ
นี่นะคะ
เอาโอเคครับผมต้องเอาอีก
วิ ธีคีบแบบ professional นะคะนี่เดี๋ยวมึงดู
ไหนขอแม่
นะฮะดูครับดูเจ๊ทรายครับ
พี่ไก่จับตะเกียบมึงจะอึ้ง
ดูเจ๊ทรายครับ
เอ้า
เดี๋ยวขออีกทีครับเจ๊ทรายเย็บหน่อยครับ
เฮ้ย ขอเลิกถ่ายได้ปะ
เนี่ย
อยากกินแล้วอะ
ดูครับผมโอ้โหดูชิ้นเนี้ย เนี่ยครับมันไปแช่โซดาแช่น้ำแข็งแล้วมันหวานกรอบเด้งมากครับ
แช่โซดายังใช่แล้ว
กินมั่ง
คนท้องกินได้หรอนะ
ดูครับ
กินมั่งดิ
เขาคีบกับบอยคีบข้าวค้างไว้อย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นของทะเลของสด
ได้
ของสด
กินบ้าง
นะครับขอโชว์คำนี้หน่อยครับผมแล้วเรา
นี่ไงเรารออยู่
เฮ้ย
จะไปกินยาวๆเลยนะครับ
คนท้องกินไม่ได้
กินได้ เข้าไปเห็นถึงลิ้นไก่เลยนะเมื่อกี้
กินเลย